มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมครับผมมาพ่อครับพี่น้อง ทุกมือจันทร์ถึงศุกร์ครับห้าโมงครึ่งฮอดหกโมงแลง มื้อนี้พี่น้องอย่าพลาดนะครับเป็นมือหนึ่งที่ตุ้มโฮมภาคภูมิใจ ที่สิพาพี่น้องไปฮู้จักกับศิลปะอีกแขนงหนึ่งครับ เป็นแขนงที่พี่น้องอาจจะบอกคุณบอกเคยอาจจะคิดว่าเอ๊ะมาจังไดเพราะว่าเฮาอาจจะคุ้นกับหมอลำ คุ้นกับการแสดงพื้นบ้านต่างๆแต่ว่าพี่น้องครับ หลายปีมานี่ วงการหนัง วงการภาพยนตร์อีสานนี่แหละครับ โด่งดังแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาบ่แม่นว่าเฉพาะระดับประเทศนะครับเบิ่งไปทั่วโลกแล้วครับ พี่น้องอาจจะเคย เห็นความสำเร็จของหนังซับเปลือก็ดีหรือหนังตระกูลของไทยบ้านทั้งหลายก็ดี นี่บ่แม่นว่าอยู่ๆก็เกิดขึ้นได้นะครับมีที่มาที่ไป เวทีหนึ่ง ที่จัดกันมาแล้วก็เรียกว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญอันนึงครับที่เฮ็ดให้วงการหนังของอีสาน มาถึงมือนี้ได้ก็คือเทศกาลหนังครับเทศกาลภาพยนตร์เมืองแคนครับ อันนี้ก็ใกล้เคียงกับเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานอยู่ฝรั่งเศสครับแต่ว่าเทศกาลหนังเมืองแคนจัดกันมา รอบนี้เป็นครั้งที่แปดแล้วครับผ่านมาถึงแปดเทือนี่แสดงว่าบ่ธรรมดาครับต้องมีอย่างดีต้องสถาปนาเจ้าของได้มาถึงมือนี้ มีส่วนสำคัญแล้วกับมีส่วนผลิตค้นเฮ็ดหนังของไทยบ้านเฮาทั้งภาคอีสานนี่มาหลายกลุ่มแล้ว สร้างหนังสั้นหนังยาวหนังใหญ่ออกไปขาย เห็นทางสตรีมมิ่งหรือว่าขายสายในโลกมาแล้วจำนวนบ่หน่อย เมื่อนี้ผมเซิร์นผู้ที่ปลุกปั้นเทศกาลนี้มาตั้งแต่ต้นครับ รองศาสตราจารย์ดรนิยมวงศ์พงษ์คำครับเพิ่นเป็นรองอธิการบดีฝ่ายศิลปะวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับอาจารย์นิยมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกิติครับสวัสดี
อาจารย์ใส่เสื้อไอ้แคน Film Festival
แคนครับแคนแปด ครับแคนแปด
นะ งานกำลังที่จัดขึ้น ต้องถามอาจารย์ทั้งสี่ว่าอาจารย์เริ่มมาตั้งแต่
ครับ
เทศกาลครั้งที่หนึ่งมาถึงครั้งที่แปด
ครับ
อาจารย์ตั้งใจให้ เพชรจังไดจัง ตั้งเทศกาลหนังขึ้นมาเรียกว่าเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยล่ะที่ยืนยงมาป่านนี้
ครับ ต้องเรียนคุณกิติว่า เทศกาลหนังเมืองแคนของเขาเนี่ย มันบ่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ
ครับ
แต่มันมีความร่วมมือของหลาย ๆ ฝ่าย
ครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณเป็นพิเศษถ้าถ้าพูดถึงเรื่องหนังเนี่ย
ครับ
นิยมเป็นนักวิชาการเป็นครูสอนเฮ็ดหนังในในอุดมศึกษา
ครับ ครับ
ก็เป็นแค่นักวิชาการเพราะฉะนั้นถ้าเราเฮาเทศเทศเทศกาลหนังเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็ต้องมีคนที่มีมืออาชีพของมาสแตม
ครับ
ต้องขอบคุณพี่อุ๋ยนุ่นซี่ต้องขอบคุณปัญญาปินแก้ว
อ๋อ ครับ
ต้องขอบคุณออดต้องขอบคุณพี่เปิดล่าเช่นไพโรจน์สังหุและและและหลายปีที่ผ่านคุกคีกันมา
เป็นผู้กำกับระดับประเทศทั้งหลาย
ระดับประเทศระดับประเทศ
ครับ
ก็ด้วยความที่เฮาเชิญท่านแล้วเนี่ยมาบรรยายมาอย่างก็เลยเกิดความ
อืม
สนิทชิดเชื้อและความผูกพันมันก็เลยเห็นเพิ่นมาขอนแก่นมา
อืม
อีสานเพิ่นเห็นความ เป็นคนอีสานคนอีสานเวลาเฮ็ดอีหยังแล้วแม่งเฮ็ดจริง เพราะนั่นก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ย
อ๋อ
เราจะรวมคนอีสานที่รักหนังมารวมกันได้ยังไง
ครับ ครับ
เบื้องต้นเฮาคิดครั้งแรกก็คือเฮามองแค่ว่าเฮาสิสร้าง ต้นกล้านักเล่าเรื่องก็คือผู้กำกับที่เป็นคนนำเสนอ
ครับ
เพราะว่าคอนเทนต์อีสานมันเยอะมากบ่ว่าสิเป็นเรื่องอีหยังกะยา
ครับ ครับ
เพิ่นก็เลยเรามาทำค่ายไหม
อืม
แล้ววิทยากรก็แทนที่จะเรียนกับอาจารย์ในมหาลัยเช่นนิยมเช่นเช่นเช่นเนี่ย เรียนมันกับมืออาชีพเลย
อ่า
เพิ่นซุ่มนี่ก็เลยแห่กันมาแล้วก็บ่มีค่าตั๋ว
ครับ
มันเริ่มเป็นค่ายหนังเล็กๆค่ายหนังก็คือเอานักศึกษาในในภาคอีสานเท่านั้น
อืม
มหาลัยในภาคอีสานเท่านั้น
ครับ
เฮามีเจตนาชัดว่า เฮาสิสร้างคนอีสานเพราะคนอีสานถ้าเฮ็ดอีหยังแล้วขอให้มีพื้นที่เนี่ย
อืม
ไม่แพ้ชาติใดในโลก
อืม
อันนี้คือข้อเท็จจริงนะครับก็เลยเกิดเทื่อแรกขึ้นมา
ก็เลย เอ่อจนมาถึงครั้งที่แปดเอามา
แมนครับ
เวลากสิบ่หลายอยากให้อาจารย์ บอกพี่น้องเลยครับว่าเทศกาลเมืองหนังเมืองแคนครั้งที่แปดเนี่ย
ครับ
มันจะมีอย่างเกิดขึ้น
เทศกาลหนังมันก็ต้องมีหนังครับ
มีหนัง
อันที่หนึ่งมีการสร้างนักต้นกล้าคือประกวด ประกวดหนังประกวดเฟ้นหาผู้กำกับเฟ้นหาดาราที่เน้นเฉพาะความเป็นอีสาน
ผู้กำกับต้องเป็นคนอีสาน
รางวัล คนอีสาน
เท่านั้น
เท่านั้น
อ่า
นะครับ
เรื่องเล่าของหนังที่ประกวด
เรื่องเล่าแซ่บ
ปีนี้เป็นธีม
ธีมแซ่บ อีสานแซ่บ แต่ว่าแล้วแต่ผู้กำกับที่คนที่เขามาประกวดเนี่ยเขาสิมองแซ่บในช่องหนังยังไงอ่าดราม่า
เนี่ยอ่า อ่าอ่า
comedy
อ่าอ่า
action อย่างแล้วแต่
ครับ
แต่เมื่อเห็นแล้วต้องแซ่บภายในห้านาทีต้องจบรางวัลประมาณสี่แสนกว่าที่
ประกวด
ครับ
ประกวดหนังสั้น
แมน
หาหน้าที่
ห้านาทีครับ
โดยธีมว่าแซบ
แมนครับ
อ่าหนังต้องเป็นเกี่ยวกับ อีสาน
อีสานเป็นหลัก
ผู้ประกำกับหรือผู้แสดงก็ต้องเป็นผู้พื้นอีสาน
อ่า ครับ
โอ้
อันนี้คือหลักการ
อ่าเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งไอ้สปอตที่อาจารย์เฮ็ดออกมาไว้ที่ได้พ่อเห็นตัวอย่างครับ
ครับ แต่ว่ากระบวนการของเขาต้องส่ง teaser ก็ได้
อ่า
อ่า teaser นะครับ
หนังสั้นหัวใจแก่น
อันนี้คือครั้งที่แปด
แบบแซ่บแซ่บ
นะครับนี่
ชิงเงินรางวัลรวม
แซบ
อ่า
กว่า สี่แสนบาท
อ่า
ดูหนังกลางแปลงกับเบิ่งฮูปเงาเล่าเรื่องหนัง การฉายภาพยนตร์ทั้งไทยและต่างประเทศ นิทรรศการด้านภาพยนตร์ การเสวนาด้านภาพยนตร์ เดินพรมแดงและแฟชั่นโชว์จากดาราอีสานและลาว แล้วพบกันวันที่ แปดถึงสิบสอง ธันวาคมนี้ที่ขอนแก่น
โอ้แก่น International Film Festival
แมนครับ
เวลาคนเอาอาจารย์มาออกจากที่นี่วันที่แปดถึงสิบสองคนที่แห่กันไปอยากไปร่วมเทศกาลจัดอยู่ไสนะครับอาจารย์ครับ
ครับ เอ่อเนื่องจากมันเป็นขอนแก่นเมืองหนังเมืองหนังแห่งอีสานสู่เมืองหนังโลกเทศกาลหนังเมืองแคนเพราะนั้นสถานที่ก็จัดอยู่หลายๆหม่องนะ
ครับ ครับ
อย่างเช่นประกวดเนี่ยวันที่แปดเนี่ยสีได้เมือง teaser แปดสิบกว่าทีมแปดสิบกว่าเรื่องเพื่อจะคัดให้เหลือแค่ยี่สิบ
คือหมายถึงว่าถ้าผมเป็นคณะที่มาประกวดกับอาจารย์ผมต้องเฮ็ด
อ่า
teaser มาก่อน
แมนครับ
หมายว่าหนังที่เป็นหนังตัวอย่างอะพี่น้องอาจจะว่า
แมน
teaser บอกจากเป็นหนังตัวอย่างสั้นๆ
อ่าสี่สิบห้าวิ
ส่งมาให้อาจารย์
แมน
หรือคณะกรรมการเป็นคนขัด
คณะกรรมการครับ
จากสี่สิบทีม
ครับ
เหลือยี่สิบ
ยี่สิบ
พ่อยี่สิบกัดจึงไหนต่อ
พ่อพ่อยี่สิบเข้าได้แล้วยี่สิบทีมละหาคนนี่ก็ประมาณร้อยคน
ครับ
เข้ากาให้เขาเลือกดาราจับฉลากดาราที่มาทั้งไทยทั้งลาวทั้งเอียงทั้งอีสาน
อ๋อ ครับ
แล้วเขาก็ห้ามกลับบ้านให้อยู่ในในคอกจังหวัดเท่านั้นแหละใส่
ครับ
ในอีสานนั่นแหละเฮ็ดอยู่นั่นแหละสามมือให้เสร็จ
เพื่อเพื่อเพื่อเป็นประกันว่าบ่มีจ้างคนนอกมาซอยมาอย่าง
อ่าบ่มีจ้างบ่บ่มีกระบวนการตรวจสอบอย่างเข้มข้น
เฮ็ดกันอยู่หัน เฮ็ดให้แล้วภายในเทศงานเทศกาลสามมือ
สามมือ แมนครับคือเก้าสิบสิบเอ็ดและสิบสองต้องตัดสินครับ
ประกวด
ประกวด
แล้วก็ แล้วผู้ใดชนะนี่ก็ได้สี่แสนแต่ว่าเรื่องของเป็นหนังสรรหานะที่มันอาจจะพัฒนาไปเป็นหนังไงหนัง
อันนั้นอันนั้นคือเป้าครับเพราะว่าเขาต้องการสร้างสร้างฐานรากของพวกเขาคนอีสานเนี่ยเข้าสู่ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในประเทศนี้
ครับ ครับ
ถ้ามันเข้าไปได้เนี่ยมันมีความหวังว่าเขาจะไปโลกได้เพราะนั่นก็แปลว่ามันสามารถที่จะเปิด pitching ให้คนที่เขามีเงินมาช็อปหนังเนี่ยซึ่งมันประสบความสำเร็จมาหลายเรื่องแล้วครับ
อ่า ครับอ่ามี ค่ายหนังประกวดหนังสั้นนะครับอันนี้มือแรกที่จะอยู่ในมหาลัยขอนแก่นมันบ่ครับ
อ่าแมนครับอยู่คณะวิศวะครับวันที่แปดนะครับ
อ่า มีหลายส่วนแล้วก็เห็นอาจารย์บอกว่ามีหนังที่ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นมาจากภาคอีสานนี่สิมาสายในงานอยู่หลายเรื่องเบิ่งดูครับสิมีเรื่องหนังเนี่ยครับอาจารย์ที่พี่น้องอาจจะรู้จักดีแล้วอันนี้เป็นตัวอย่างปีก่อนๆบ่ครับนี่
ครับอันนี้ ครับ
ค่ายต้องเป็นแบบนี้
ครับนี่คือลักษณะค่าย
อ่า นี่ครับ
ผาดำคำไอนี่ครับ
อ่า
เป็นหนังของคนอีสานแน่นอนนะครับของพี่หม่ำเฮ้า
ครับ นี่ปราณี
แล้วก็ปานี่ก็เป็นหนังของพวกเฮ้าครับหนังคนอีสาน
ครับ
แล้วก็มีทั้งหนังคนอีสานด้วยนะอันนี้กำลังฉายอยู่ในโลกนะครับ
ครับ
อ่า
อ่า อ่าอ้าว
อันนี้เขามามาฉายเมื่อเมืองในฟรีนะครับแปดถึงแปดถึงสิบเอ็ดดูฟรีผู้บ่าวไทยบ้าน
อ่า ดูฟรีอยู่ในเนี่ยผู้บ่าวไทยบ้าน อ่าอันนี้ก็อยู่เป็นผู้กำกับยังก็อยู่ในแวดวงของอาจารย์
อีสานจวด อ่าอยู่ในกลุ่มพวกนี้มาหมดครับผู้กำกับนะครับ
ครับ ตำรวจแต่งเนี่ยเพิ่งมาออกรายการตุ้มโฮมครับ
อันนี้กำลังกำลังฉายอ่าอ่าครับ
อ่
อันนี้ต้องต้องยอมรับว่าคือมิติใหม่ของการเฮ็ดหนัง
อ่า
นอกจากนั้นก็มีหนังเชิญจากเวียดจากเขมรจาก
โอ้รอบนี้ที่มีจากอินโดจีน
พม่า มีมีมีหนังแมนเป็นหนังเย้า
รอบนี้มาอันนี้นี่นี่
มาฉายให้เมือง
นี่
ครับนี่หนังเวียดครับหนังเวียดนามครับ
นี่หนังเวียดนาม
ครับ อันนี้ดาราเขาก็มาครับมาเดินพรมแดง
หนัง อ่ามีเขาเดิน
หนังที่มาแมนถ้าหนังที่มาดารานักแสดงผู้กำกับต้องมา
มีเดินพรมแดงแบบเมืองคาน
มีเดินแน่นอนครับเคยไปเมืองคานป่ะครับ
มือไหนอาจารย์
เคยเดินแล้วครับ
ผมผมเดินแล้วครับผมไปผมไปเฮ็ดข่าวเทศกาลหนังเมืองคานมาผมเดินพรมแดงไม่เอาอาจารย์
<laughs> นี่ครับดาราที่จะมาครับดารา
โอ้ยอยากคุยครับ อ๋อครับอ๋อที่ทั้งหลาย
ดาราทั้งอีสานเป็นหลักครับรุ่นใหญ่กับไพโรจน์สังวริวดโกวิทวัฒกุลแม่แดงปริศนาเขาพยายามที่จะเอา
อันนี้เป็นดาราหรือไงเป็นคนอีสาน
อ่าแมนคนอีสานเป็นหลักครับ
การที่ไปเดินพรมแดงโอ้บ่ธรรมดาครับอ่ะ
แมนครับ ครับ
อันนี้นักแสดงเล่าว
นักแสดงเล่าวมาเชิญชวนครับ
ครับ
ดาราดาราเล่าว
ครับ
ต้องบอกว่าเทศกาลหนังเมืองแคนคือเทศกาลหนังของอีสานและลาว
งานก็จะมีการเดินพรมแดงแล้วก็มีนักแสดง
อืม
เบื้องต้นเพื่อจะพัฒนารวมกัน
จากหลายๆประเทศและปีนี้สุดพิเศษก็คือว่าเราจะมีนักแสดงจากประเทศไทย
ครับ อ่าก็มีนอกจากมีประกวดหนังสั้นแล้ว
ประเทศลาวประเทศเมียนมา ประเทศกัมพูเชียประเทศเวียดนาม
ครับ
และประเทศจีน
มีเบิงหนังแล้วก็เป็นลักษณะของเทศกาลหนังทั่วๆไปนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีงานอย่างอื่นอย่างอีกอาจารย์ในงาน
มีเสวนาครับคือเขามองว่าการเทศหนังหลายๆคนโดยเฉพาะเด็กน้อยในอุดมศึกษาเนี่ย
ครับ
ถ้าเขาได้ฟังเนี่ยนักวิจารณ์แซ่บๆเจ็บๆแห้งๆเนี่ยเพื่อจะพัฒนาเขาบ่แม่นวิจารณ์และเหยียบในจมดินนะวิจารณ์เพื่อสร้างสรรค์เขาก็เชิญคนฝีปากกล้าครับเสวนาคือ
ครับ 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 อืม
มึงว่ามึงเก่งมึงเฮ็ดเอา
อ่า
อ่า คันคันคันเฮ็ดหนังซ้ำนี่อย่าเฮ็ดอย่างประมาณนี้ครับ
<laughs> ครับ
มันเอาคักๆเพื่อที่จะให้เขาฟังแล้วเขามีแรงบันดาลใจ
ครับ
ครับระดับระดับประเทศมาเพื่อจะ
อ๋อ
มาคอมเมนต์งานของนักศึกษา
ครับ เอออาจารย์ไอ้กรณีของหนัง พวกลูกหลานอีสานเฮาแล้วเกิดมาจาก เฮ็ดกันเบิ่งกันเองได้น้อยตั้งแต่เอายกตัวอย่างพวกไทบ้านเนี่ย
อืมอืม ครับ
เขาเขามามีส่วนร่วมแบบในเทศกาลนี้ตั้งช่วงแรกๆบ่อาจารย์
ในช่วงแรกๆเลยครับยังต้องเตะผู้กำกับ
อ่า
ซัปเปอร์เลอร์เนี่ย เขากับเขามันจริงๆจริงๆก็ไม่อยากเคลมเขาแต่ว่าจริงเขาก็จบมาจากมมสอยู่แล้ว
อ่า ครับ
แต่เขามามาค่ายเทศกาลหนังของเฮา
ครับ
แล้วก็อยู่ใน Cannes Star Challenge เป็นคนมาเรียนเรื่องการแสดงเพื่อว่าประสบการณ์อันหนึ่งที่เฮาภาคภูมิใจในตัวเขา
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ก็ขอเคลมในฐานะที่เขามาแล้วก็ยังอยู่กับเฮาปีนี้ก็จะมา
อ่า อ๋อเดี๋ยวคุณต้องเตะกันมาในงานเทศกาลนี้กัน
มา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 ครับมาครับมาแน่นอ้นครับ
โอ เพราะฉะนั้น
ผมว่าพวกนี้เนี่ยเขาเป็นเด็กน้อยที่มี มีความเชื่อมั่นในเจ้าของแล้วเขามีโลกของเขา
ครับ
โดยเขาใส่เขาว่า จักรวาลไทยบ้าน ก็แปลว่าผู้ใดที่เขามาในจักรวาลเนี่ย ต้องรับรู้แล้วก็ต้องเสพ เสพความเข้าใจของเขาบ่แม่นเขาไม่จำเป็นต้องเข้าใจคนอื่น
โอ
ถ้าอ้ยากเมืองเขาต้องเขามาในโลกมาจักรวาลนะ
ถ้า ถ้าสมัยก่อนก็จะคิดว่ามึงแน่มาจากไสเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าเอาไปมากเขาแน่จริง
เขาแน่จริง
อ่าเพราะว่าเขา
และหลายๆคนก็ย่อมก็ย่อมทำตัวแบบเขาเพื่อจะเมืองหนังเขาเพื่อจะเข้าใจเขา
เออ ตอนแรกก็เบิ้งก็ดูถูกดูแคลนกันไปวิพากษ์วิจารณ์ว่ามึงเฮ็ดหนังเอาเงี้ยว่าเบิ้งบ่รู้เรื่องหรือว่าอย่างเงี้ยมันเงี้ยมันว่าเอาไปมากกลายเป็นโอ้
แม่น บ่รอดบ่รอด ครับครับ กลายเป็นโมเดลที่สำคัญ
โมเดลสำคัญ
ตอนนี้เขากำลังสร้างสร้างโมเดลพวกนี้เนี่ยถ้าถ้าโมเดลมันประสบความสำเร็จเนี่ยโมเดลของการเชื่อมั่นตัวเองและขายสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่คือเนี่ยคือคุณสมบัติที่ดีของมนุษย์ที่สามารถที่จะนำไปสู่การสร้างสรรค์ได้ครับ
ครับ ครับนี่แหละครับเบื้องต้นนะครับรู้จักกับอาจารย์นิยมที่กำลังสิจัดวันที่แปดถึงสิบสองเทศกาลหนังเมืองแคนเดี๋ยวพักนะครับช่วงหนึ่งเดี๋ยวมาผมที่ถามอาจารย์ครับว่ามันมีปัจจัยอีหยังจังเฮ็ดให้หนังแนวอีสานแบบนี้หรือผู้สร้างอีสานศิลปะทางอีสานแบบนี้มันไปไกลทั่วโลกได้ขนาดนี้ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที
กันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการตุ้มโฮมมื้อนี้ ห้าเว้ากันเรื่องหนังครับหนังซึ่งเฉพาะเจาะจงมาเป็นหนังแนวอีสานผู้กำกับอีสานดาราอีสาน ซึ่งตอนนี้ไปไกลไปทั่วโลกแล้วมันต้องมีอีอย่างดีสักอย่าง อาจารย์ครับอาจารย์พยายามเบิ่งความสำเร็จของหนังอ้าวผมเอาเรื่องไทยบ้านกันแล้วกันตระกูลไทยบ้านมาเป็นซัปเปอร์เลอร์นี่
ครับผม อันนี้
อีอย่างเขาจังเก่งอีอย่างเขาจังสำเร็จได้แบบนี้
ครับ อันนี้อาจจะขออนุญาตตอบว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัว
อ่าครับอาจารย์
ในฐานะที่เป็นนักวิชาการแม่นครับ
เป็นนักวิชาการ แม่น
ผมมองว่าตัวชี้วัดการเห็นหนังมันจะมีอยู่สองตอน
ครับ
อันหนึ่งความเข้มแข็งทางคอนเทนต์เนื้อหา
ครับ
ที่จะนำมาใส่ อันที่สองประสบการณ์และความรู้ของคนเห็นหนังคือทีม production
ครับ ครับ
คราวนี้ถ้าเมื่อไหร่ทีม production มันเข้มแข็งแต่คอนเทนต์มันอ่อนแอมันไปบ่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างมันจะต้องเชื่อมกัน
อืม
คอนเทนต์มันจะมาจากการบทที่ดี
อืม
เนื้อหาที่ดี
ครับ
แปรผันที่ดี และนำมาสู่การสร้าง
อืม
production นี่ไม่ต้องห่วงดอก มันมีเทคโนโลยีรองรับ แต่ตรงนี้ถ้ามันอ่อนแอบ่ใส่ใจมันเนี่ยมันล้มเหลวคราวนี้ตัดเมื่อเมื่อพูดถึงความเป็นอีสานเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
ที่เขาเอิ้นว่าซอฟต์พาวเวอร์ก็ได้หรือจะเอิ้นภูมิปัญญาก็ดีเนี่ย
ครับ อืม
ขยายยังไงวิถีชีวิต ความเชื่อฮีตสิบสองข้องสิบสี่ของอีสานเนี่ยมันมีคุณค่าที่เป็นรากลึกอยู่ในอีสาน
อืม
คนอีสานมีความภาคภูมิใจในความตราบใดที่คนอีสานยังมีความภาคภูมิใจในคนอีสาน และหยิบฉวยเรื่องพวกนี้มา create
อ๋อ
มันก็จะกลายเป็น economy creative economy
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เฮามีแต่เฮาอยู่กับมันนั่งมันเต็งมันแล้วมันก็ตาย เขาเอิ้นว่าเป็นวัฒนธรรมที่ตายแล้ว
ครับ
และเด็กน้อยซุ่มนี้เขาเขามีความชาญฉลาดอาจจะเป็นเพราะว่า เขาใส่ใจในโลกที่มันเป็นโลกโลกที่มันมีสัญญาณเครือข่ายมันไป
อ่า
มันคลุ่มไปมันมันบ่ได้มันนั่งเลี้ยงงัวธรรมดาเลี้ยงควายธรรมดา
อ่าอ่า ครับ
มันกลายเป็นเขาไปเห็นอหย่างมาก และแค่เขาหยิบสิ่งที่เขามีอยู่
อืม
เรามาพัฒนามันเขาเอิ้นว่าครีเอทีฟสร้างไม่เป็นนวัตกรรมบ่ว่าจะเป็นหนังหรือเป็นอิหยังกยา ถ้าเด็กน้อยอีสานยังมีความรู้เรื่องพวกนี้เนี่ย creative economy เนี่ยมันไปได้แน่นอน
น่าสนใจเนาะอาจารย์เพราะสมัยแต่ผมเรียนเนาะเอออาจารย์เรียนรุ่นเฮ้ามาเนี่ยเรียนเขากรุงเทพสถานเดียว
ครับ แม่นครับ
มีแต่จะไปทั้งอื่น
แม่น แม่น
ไอ้ของใกล้ๆของดีๆของเจ้าของเนี่ย
เดี๋ยวบ่เห็นพระใกล้ตัว
บ่เห็น ใกล้ตัวบ่เห็นแล้วก็ที่มองข้ามไปแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่นี่
แม่นบ่เห็น รุ่นใหม่
โอ้บ่ธรรมดา
สมัยเฮ้าเนี่ยบ่กล้าเว้าลาวได้มากรุงเทพ
ครับ
แต่ทุกมีกูเป็นอีสาน
อ่า
มันแตกต่างกันเด้
ครับแมน
ขึ้นทั้งเราไม่กูคนอีสานเว้ย
อันนี้แมนแมนครับเด็กน้อยสมัยนี้จบ
แมน
ไอ้โดยเฉพาะยิ่งจบมมสก็ดีมขก็ดีหรือก็ดีโอ้เก่งทางศิลปะเอาของอีสานมาประยุกต์
ครับ ครับ
จังเอาแต่ช่องสามก็มีละครหน้าขี้ยังเสียอาจารย์
อืมครับแม่
ฮิตกันไปทั่วมัน เป็นเพราะอีหยังครับหรือว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อหรือของอีสานมันฝังรากหรือมันขยายออกไปอย่างไรมันยัง
ผมว่าอันหนึ่งคือเขาได้โอกาส
เรื่องพวกนี้ อืม
เขาได้โอกาสคนคนอีสานเฮาอ่ะ
ครับ
เมื่อก่อนมันมันถูกปิดโอกาสหรือปิดตัวเองบ่กล้าเปิดเผยอยากอายอยากอยาก
อ่า
อยากในเชิงลบอยากทั้งอายอยากขี้ข้านอยาก
ครับ
<laughs> ตัวอย่างนั้นแต่ทุกมื้อเนี่ยมันมันมีพื้นที่ให้เขา
อ่า ครับ
และเขามีของดีอยู่เขาไม่ได้เต่ง
อืม
เพราะเขามีของดีเขากล้าที่จะบอกว่ากูคนอีสานกูจะสร้างจักรวาลของกูกูจะนั่นมันคือแรงขับที่มาจากภายในมันเป็นแรงที่สร้างให้เขามีความเชื่อมั่นในเจ้าของหลายขึ้น
อ่า ครับ
ทุกวันนี้เขาปากกูเป็นคนอีสานคนอีสานเว้าอีสานเว้าเหมือนเหมือนขอโทษประเด็นไปอวยรายการเนี่ยอีสานมัน
อืม
ไปแล้วมันก็จบมันเห็นอย่างใดทุกอย่างถ้าเขาลุกขึ้นมาเขากล้าเพราะหนังก็คือกันครับผมผมมองสั่น
ครับ อ่า อาจารย์ตั้งใจหรือว่ามองอยากสิให้เทศกาลหนังเมืองแคนนี่มัน ไปสู่จุดใดในวันไอ้ข้างหน้าอนาคตนี่ครับ
เป็นอย่างเขาจะตั้งว่าเมืองแคน
อ่า
รากของเขาคือภูมิปัญญาการเป่าแคนหมอลำหมอแคนเนี่ยมันคือรากที่เป็นหัวใจคนอีสานอยู่แล้ว
ครับ
ข้านเนี่ยทุกคนรู้หมด
<laughs>
เขาก็หวังว่ามือหนึ่งเทศกาลหนังเมืองแคนเทศกาลหนังของคนอีสานสู่เมืองหนังโลกมันจะกระทบกันแน่นอนแต่มันไม่ได้เร็วนะของเขาเป็นร้อยๆปีที่เขาสร้างเขามันขึ้นมา
อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ
ของเขาแค่แปด
ครับ
แต่ถ้ามือไหนเขายังบ่หยุดลูกหลานที่จะต่อคิวเข้ามาเนี่ยมันไปได้แน่นอน
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยครับ วันที่แปดถึงสิบสองเทศกาลหนังเมืองแคนอยู่เมืองขอนแก่นครับเรียกว่าเป็นเมืองแห่งหนัง มีหลายคนอาจจะรู้จักนะครับผู้กำกับระดับโลกพี่เจ้ยอภิชาติ
เจ้ยครับอภิชาติพงศ์
เพิ่นกับขอนแก่น แล้วก็เรียนอยู่ขอนแก่นครับเรียนจบมขนั่นไประดับโลกแล้วแต่ว่ามีเป็นแรงบันดาลใจอันนึงครับพี่เจ้ยนี่ให้น้องๆลูกๆหลานๆต้องการที่เก่งแบบเพิ่นครับ ขอ ตุ้มโฮมมื้อนี้ขอขอบคุณอาจารย์โยมครับ
ครับยินดีครับ
ที่มาเดี๋ยวผมวันอาทิตย์ถ้าผมมีเวลาผมจะแวะไปผมจะกลับขอนแก่น
ขอบคุณครับ
ครับ พักสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้าก็ไม่อยากให้พลาดครับเพราะว่า คุณมนตรีอุดมพงศ์ไปงานเกษตรกำแพงแสนมามีหยังดีๆหลายอย่างครับเดี๋ยวกลับมาครับ
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการตุ้มโฮมนะครับนอกจากศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาต่างๆแล้วเรื่องเกษตรตุ้มโฮมก็ให้ความสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นหัวใจสำคัญเป็นพื้นฐานของพี่น้องทั้งหลายนะครับเรื่องเกษตรสิพาไปงานเกษตรกำแพงแสนครับตอนนี้กำลังจัดอยู่ครับ อยู่กำแพงแสนนครปฐมงานนี้เป็นงานที่คนมักเกษตรต้องบ่พลาดครับเพราะว่ามีทั้งเกษตรเป็นพืชเกษตรทั้งสัตว์ทางเทคโนโลยีนวัตกรรมเป็นความรู้ต่างๆเต็มไปเบิดเลยครับ โดยเฉพาะปีนี้มีเข่าสายพันธุ์ร้อยกว่าสายพันธุ์นะครับปลูกได้แปลงจริงครับกำลังงามเลยรวมทั้งแปลงเขาที่เรียกว่าแปลงข้าวสับภาษีครับ ปลูกใบสีสวยงาม นอกจาก เป็น เป็นเข่าที่เอาเม็ดมากินแล้ว ใบมันช่วงนี้แหละครับกำลังงามเป็นเชิงท่องเที่ยวได้ครับ คุณมนตรีอุดมพงษ์หรือว่ามนตรีตุ้มโฮมนี่ครับไปงานเกษตรมาเมื่อวานเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับว่ามีอย่างแน่ครับเด่นๆอยู่ในงานเกษตรกำแพงแสนครับ
ตุ่มโฮมมื้อนี้พาพี่น้องป้องปายไปเบิ่งความงามความมหัศจรรย์ของพันธุ์ข้าวอยู่ในงานเกษตรกำแพงแสน หรือว่างานเกษตรแฟร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนบ่ไกลบ่ไกลจากกรุงเทพครับอยู่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนี่ละ
และชัดเจนในตุ่มโฮ
ที่ผมบอกว่าความมหัศจรรย์ของพันธุ์ข้าวกับเพราะว่าปีนี้เพิ่นเอาข้าวที่ปรับปรุงพันธุ์อย่างดีมาปลูกให้เบิ่งชัดๆเบิ่งจะๆตั้งว่าหนึ่งร้อยสองสายพันธุ์ครับ พันธุ์ข้าวที่ปรับปรุงก็คือพันธุ์ที่ผสมระหว่างส่วนดีของพ่อของแม่จนเกิดข้าวสายพันธุ์ใหม่ตามแต่ที่อยากได้เพิ่นว่าหุ้นส่วนสำคัญของการเฮ็ดนาของคนอีสานก็คือเทวดาการเฮ็ดนาอาศัยน้ำฝนฉะนั้นแล้วต้องหาพันธุ์ข้าวที่ทนแล้งทนโรคให้ได้ครับ
ครับเพื่อให้ได้ข้าวพันธุ์ใหม่ที่ผลผลิตสูงเนาะกินแซ่บ และก็ปลูกง่าย บ่เป็นโรค อ่าแล้วก็สามารถรองรับต่อ เคลื่อนว่าสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะครับเนาะครับผมสำหรับอีสานบ้านเฮาเนาะส่วนหลายก็จะปลูกข้าวนาน้ำฝนนะครับก็คืออาศัยน้ำฝนเป็นหลัก มีหุ่นส่วนก็คือเป็นเทวดาเนาะที่จะให้เฮา มีบางบางมือเขาให้น้ำมาดีก็ได้ผลผลิตดีเนาะแต่บางเทื่อก็เจอแรงนะครับฉะนั้นข้าวที่ทาง ทีมปรับปรุงพันธุ์มากก็คือจะเป็นข้าวทั้งสองกลุ่มเนาะเป็นข้าวเจ้าและก็ข้าวเหนียวครับผมมีทั้งสองตัวเลยครับผม
จังเข่าก่อนี่เอิ้นว่าเข่าสรรพสีก็ย้อนว่ามีใบที่มีสีสันสวยงามหลากหลายครับนี่ก็เป็นผลผลิตของการวิจัยปรับปรุงพันธุ์ข้าวเบิ่งแล้วก็งามตา อากาศส่งสีเย็นๆลมว่อยๆพัดใบข้าวพัดฮวงข้าวย่างเลาะเบิ่งน้ำหน้าเบิ่งกอข้าวสีเขียวสีแดงสีเข้มโอ้สบายใจดีแท้ครับ หรือว่าไผบ่ได้เฮ็ดนาบ่ได้ปลูกข้าวแต่ว่าอยากได้ต้นข้าวไปปลูกเป็นคือจังไม้ประดับนำบ้านนำเฮือนนำรีสอร์ทนำร้านกาแฟจังซี่ก็เหมาะเจาะดีขนาดเพราะว่าซุมื้อนี้การปลูกข้าวเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ได้รับความนิยมดีขนาดครับ
การปลูกข้าวเนี่ยบ่จำเป็นต้องปลูกกินอย่างเดียวเนาะเขาสามารถปลูกเพื่อไปเห็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวในเชิงเกษตรก็ได้นะครับเนาะเห็นได้ว่างานนี้ได้รวบรวมพันธุ์ข้าวที่มีความหลากหลายแห่งจะเห็นว่าใบข้าวแต่ละพันธุ์จะบ่คือกันนะครับและความสูงก็บ่คือกัน มันเฮ็ดสามารถเอามาเฮ็ด ท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้นะครับสำหรับ คนที่มีที่หน่อยๆหรือเป็นร้านค้าเนาะที่ร้านกาแฟก็สามารถเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวได้นะครับเนาะปลูกเพื่อการท่องเที่ยวซึ่งจะเฮ็ดได้ประโยชน์ เพิ่มขึ้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป้าหมายของการปรับปรุงพันธุ์ข้าวขึ้นมาครับผม
คนอีสาน
นี่แหละครับเพิ่นว่าทุกบ่มีเสื้อผ้าฝาเฮือนดีพ่อลี้อยู่ทุกบ่มีข้าวอยู่ท้องสินอนลี้อยู่จังได เงินคำบ่มีคันมีข้าวกินก็บ่อดตายเฮ็ดนาหวังไว้ได้กินเหลือกินก็เอาไว้ขาย ไผอยู่กรุงเทพหรือว่าใกล้นครปฐมยังบ่มีแผนงานในวันเสาร์อาทิตย์นี้ไปโลดครับไปเบิ่งแปลงข้าวอยู่มหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสน มีฮอดนิทรรศการให้เบิ่งหุงข้าวให้ซิมพร้อมเพื่อเปรียบเทียบข้าวหอมมะลิต้นตำรับกับข้าวหอมมะลิที่พัฒนาสายพันธุ์ใหม่แซ่บแตกต่างกัน ผมซิมแล้วแซ่บขนาดครับขาดแต่ว่าบ่มีปลาร้าบอง คันได้ไปแล้วก็อย่าลืมไปเบิ่งโซนอื่นๆครับ ผู้ใดมักปลูกพืชไร่พืชสวนอย่างข้าวโพดฟักแฟงแตงกวามีครบครัน ไผมักเลี้ยงแมลงเลี้ยงสัตว์ก็มีคำแนะนำให้พร้อมมีความรู้ให้สุอย่าง ก็คือจังเพิ่นว่าคันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกลคันบ่ไปหาแย่งก็บ่มีความรู้ งานเกษตรกำแพงแสนมีฮอดวันที่สิบธันวาคมนี้เด้อ
ครับงานนี้อยู่กำแพงแสนนะครับอย่างที่คุณมนตรีบอกแล้วครับบอไก่ครับเสาร์อาทิตย์นี้ งานมีถึงวันที่สิบนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นงานที่มีประโยชน์นะครับนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองครับมีอีกหลายจัดทั้งมหาวิทยาลัยมื้อนี้ขอบคุณทุกทุกคนนะครับที่ติดตามตุ้มโฮมครับพ้อกันใหม่วันจันทร์นะครับสวัสดีครับ
ไปตีละไปละตุ้มโฮม ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสาน